อ่าสวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับ Mazda สาม นะครับ วันนี้ก็มาทำการติดตั้งกระจกพับออโต้ตัวท็อปนะครับ เรามาดูกันว่าฟังก์ชันเนี่ยมันทำงานอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากฟังก์ชันที่หนึ่งเลยนะครับ สมมติว่าผมลงจากรถนะครับปุ๊บ อ่ะแล้วลืมปิดกระจกนะครับ ฟังก์ชันเดิมเนี่ยเราเดินออกจากรถเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกดล็อกเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับ คราวนี้กระจกบานไหนลืมปิดนะครับมันปิดให้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ กรณีที่เราจอดตากแดดแล้วเราอยากจะแง้มกระจกนะครับ ให้เรากดขึ้นลงขึ้นนะครับ กระจกมันจะแง้มนิดนึงเห็นไหมฮะ กรณีถ้าเรามีกันสาดนะครับ มันก็จะแง้มพอดีกับกันสาดเลย ก็คือพูดง่ายว่ามองไม่เห็นเลยว่ากระจกเนี้ยมันลดลงมานะครับ แต่ถ้าเรากดสองทีครับ ขึ้นลงขึ้นอีกทีนึงอย่างเงี้ย รอบเนี้ยมันจะเห็นละ มันจะเห็นแล้วว่ากระจกลดลงมา ก็คือกดแค่รอบเดียวนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือเป็นการระบายอากาศหมดเลยนะครับ กดสลับกันครับ เป็นลงขึ้นลง มันก็จะลดหมดเลย ฟังก์ชันนี้ก็คล้ายๆของ Benz บี เอ็ม นะครับ เวลาเราเดินออกมาจากร้านอาหารเราก็กดรอเลยฮะ ถ้ารถจอดตากแดดไว้อากาศมันก็จะระบายได้เร็วนะครับ คราวนี้เวลาจะปิดครับ ก็กดขึ้นขึ้นครับ หรือว่าล็อกล็อก อ่า มันก็จะปิดทีละคู่ครับ คู่หลังก่อน แล้วก็คู่หน้านะครับ อ่า คราวนี้ตามมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ก็จะเป็นกระจกออโต้สี่บานนะครับ ปกติรถเราเนี่ยมันจะออโต้แค่บานคนขับบานเดียว อ่า นี้เดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อย อ่า ตอนนี้ มันก็จะออโต้ทั้งสี่บาน ปกติออโต้บานนี้บานเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้ทุกบานนะครับเป็นออโต้หมด แม้กระทั่งตัวเขาเองนะครับ บานของเขาเองก็จะเป็นออโต้เช่นกันนะครับ เป็น one touch นะฮะ กดทีเดียวลงหมด มาพร้อมระบบ Jam Protection ครับ สมมติว่าเรามีอะไรปุ๊บขวางมันก็จะหยุดให้นะครับ กระจกตัวนี้นะครับ เวลาใช้อย่ากดต่อเนื่องนะครับ คือกดกดทีเดียวแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับ ถ้าเราต้องการจะหยุดตรงไหนเราก็แค่กดตรงข้ามครับ อย่างเช่นเรากดขึ้นครับ เราจะให้เขาหยุดเราก็กดลงครับ อ่า นะครับ พยายามอย่าไปกดย้ำๆ เพราะว่าถ้ากดย้ำๆบางทีมันอาจจะค้าง พอค้างก็วิธีการก็คือดับรถแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยระบบวัดลมยาง ที พี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็คือตัวเอ่อเจ้ากล่อง CarPlay Touch นะครับ ที่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือว่าเอ่อทำอะไรให้ประกันมันหมดได้นะครับ โอเคครับ